หนึ่งในนั้นอีกคนที่มาขึ้นอภิปรายและหลายคนสนใจในแง่ของกระบวนการที่เขาอภิปรายนะครับต่อตัวของเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ต ก็คือคุณชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรนะครับสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลหรือว่าคุณโจซึ่งเป็นทีมเศรษฐกิจของก้าวไกลด้วยคุณชัยวัฒน์ก็อภิปรายแบ่งแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่ๆ สามสี่ ส่วนใหญ่ๆส่วนแรกภาพรวมเนี่ยคุณชัยวัฒน์อภิปรายก่อนบอกว่าเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทรัฐบาลเนี่ย ยังไม่เหมาะสมที่จะใช้นโยบายการคลังนี้มากระตุ้นในภาวะที่เศรษฐกิจกำลังขยายตัวเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันควรทำตอนเศรษฐกิจนะตอนภาคเอกชนเนี่ยมันหดตัว ควรทำตอนนี้นะครับอีกทั้งมองว่าการนำเงินมาแจกเพื่อแก้ปัญหาเนี่ยแก้ไม่ถูกจุดเพราะเชื่อว่าการการแจกเงินผ่าน wallet เนี่ยจะเกิดพายุเงินเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อไทยเขาอธิบายนะว่าการนำนโยบายนี้มาใช้เนี่ยจะเป็นการทำให้เกิดพายุหมุนนะครับเออไม่ใช่พายุทำให้เกิดพายุที่เงินมันจะอยู่ในระบบเนี่ย นะฮะพายุเออพายุหมุนถูกแล้วให้เกิดเป็นพายุหมุนเนี่ยทำให้เงินมันมันกระจายและมันเพิ่มขึ้นในสังคมเนี่ยนะฮะ คุณคุณชัยวัฒน์แกบอกว่า คือการแจกแบบนี้หากมีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเงินก็จะรั่วออกไปต่างประเทศหรือหากไปซื้อน้ำมันเงินก็จะเข้ากองทุนน้ำมันมันทำให้เม็ดเงินของภาษีของประชาชนเนี่ยมันขาดทุนดังนั้นแทนที่จะกลายเป็นพายุหมุนเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นนะที่มันสร้างภาระหนี้ต่อลูกหลานในอนาคตจึงมองว่าสิ่งที่พูดกันเนี่ยมันเป็นแค่เทคนิคในการหาเสียงและคนที่เสียประโยชน์เนี่ยคือประชาชนนั่นในภาพกว้างประเด็นที่หนึ่งนะครับแล้วคุณชัยวัฒน์ก็บอกต่อว่าพอมามองลงไปในแง่ของรายละเอียดเชิงเทคนิคเนี่ยอ่ะอย่างเช่นเรื่องของการ บังคับให้ใช้อยู่ในรัศมีสี่กิโลเมตรเนี่ยคุณชัยวัฒน์บอกว่า เอ่อมันเป็นการคือท่านนโยบายนี้ที่รัฐบาลจะทำเนี่ยจะทำจริงเนี่ยมันจะเป็นการบังคับให้คนกลับภูมิลำเนากลับไปใช้เงินใช่ไหม อีกทั้งเป็นการบีบให้ใช้เงินภายในสี่กิโลเมตรซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยด้วยเงื่อนไขทางเทคนิคแบบนี้ ดูแล้วมันก็อาจจะกลายเป็นว่าไปจบที่ร้านสะดวกซื้อและห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ หรือเปล่า ขณะที่รัฐบาลเองก็ไม่เคยมีคำอธิบายเรื่องการใช้ในพื้นที่ห่างไกลจะใช้อย่างไร นะท้ายที่สุดมันก็อาจจะทำให้ผู้ค้ารายเล็กถูกบีบด้วยเงื่อนไขสี่กิโลเมตรเช่นกันทำให้ร้านหลายร้านก็อาจจะอยากไม่เข้าร่วมโครงการหรืออาจจะรับด้วยการเพิ่มราคาอาหารหรือเกิดการทุจริตแลกเงินซึ่งสุดท้ายคนที่เสียประโยชน์ก็คือประชาชน อ่ะอันนี้เรื่องของเทคนิคระบบนะครับ ประเด็นที่สามคุณชัยวัฒน์บอกว่าอ่ะแล้วเรื่องที่มางบนะครับเรื่องที่มางบเนี่ยงบประมาณกว่า ห้าจุดหก แสนล้านบาทที่จะนำมาใช้มีที่มาอย่างไร ก็เป็นอีกคำถามที่หลายคนก็ยังสงสัยเพราะดูแล้วสิ่งที่พูดพูดกันมาหรือบางส่วนที่เริ่มมีข้อมูลกันออกมาพอมาบวกลบคูณหารกันมันก็น่าจะยังไม่พอกับตัวเงิน ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะครับว่ารัฐบาลจะเอางบตรงไหนมาใช้ ส่วนเรื่องของแพลตฟอร์มที่จะนำมาใช้อย่างบล็อกเชนที่รัฐบาลพูดมาตลอดว่าจะใช้เป็นช่องทางหลักนะครับในการทำธุรกรรม คุณชัยวัฒน์ก็บอกว่าผมเนี่ยอยู่ในภาคการเงินมาเคยทำเรื่องนี้มา นะฮะ มันก็น่าสงสัย เพราะว่า Blockchain พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับ พอไปใช้ใน ในเรื่องของการทำธุรกรรมเนี่ย มันทำได้ช้านะ ใช้เวลาเป็นนาทีเลยนะ นะฮะ
อืม
แล้วมันอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่ากับการจ่ายเงินพร้อมกันของประชาชน คือคุณชัยวัฒน์แกก็บอกว่าเคย เคยไปใช้เหมือนกันในเรื่องของภาคการเงิน ตอนนั้นก็ประเมินกันใน ในวงการเงินด้วยกันเองเนี่ยบอกว่าเอาเข้าจริงเนี่ยตอนนั้นใช้พร้อมกันแค่หลักพันเนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วนะ ถือว่าเก่งแล้วนะ
อืม
ใช้พร้อมกันหลักพัน และนี่ถ้าสมมุตินำมาใช้ในพร้อมๆกันในหลัก โอ้โฮ กี่ล้านคนเนี่ย มันจะเกิดปัญหาหรือเปล่า
อืม
มันจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าในเรื่องของระบบการชำระเงิน คือ Blockchain ในบาง
ครับ
ในบางกรณี ในบางเรื่องมันก็เหมาะ เรื่องของข้อมูลมันก็เหมาะ แต่พอมันมาใช้ในภาคการเงินในระบบการเงินเนี่ย เอ่อ เขาก็รู้กันมันมีข้อจำกัด แล้วถามว่าจะนำมาใช้จริงเนี่ย มันจะเกิดประสิทธิภาพหรือเปล่า ก็เป็นอีกคำถามหนึ่ง จึงมองว่าท้ายที่สุดเนี่ยไอ้ระบบ เอ่อ เงินดิจิทัลเนี่ย มันจะไม่เป็นพายุหมุนหรอก แต่มันจะเป็นพายุไต้ฝุ่น แล้วมันจะทำให้เกิด เอ่อ ไปทำลายระบบการคลัง ก็เลยขอให้รัฐบาลเนี่ยทบทวนรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะฮะ กับสิ่งที่ได้ชี้ประเด็นมา
อืม
อันนี้ก็เป็นสามสี่
ครับ
ส่วนที่คุณชัยวัฒน์แก แกฉายภาพให้ดูว่าที่สงสัยเนี่ยคืออะไรบ้าง
ครับ ครับ คุณอ๊อฟพอมีการตั้งคำถามจากหลายๆฝ่ายทั้งสสทั้งสว ตั้งแต่ช่วงสายๆมาจนจดเย็นเนี่ยก่อนหกโมงไม่กี่นาทีเนี่ยคุณเศรษฐาลุกขึ้นตอบ
ครับ
คุณเศรษฐาเนี่ยลุกขึ้นตอบไล่รายประเด็น เอา เอาเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ต ก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ คือคุณเศรษฐาเนี่ยตอบเรื่อง
ครับ
สี่ กิโลฮะ ตอบเรื่อง สี่กิโล
อ้อ
อ่า
อืม
แกบอกว่าไอ้เรื่องการใช้ ดิจิทัลวอลเล็ต ระยะ สี่ กิโลเนี่ยเป็นเรื่องที่เราก็รู้กันดีว่าบางทีเนี่ยชนบทบางที่เนี่ยร้านค้าไม่พอ ร้านค้าก็ไม่มีในระยะ
อืม
สี่ กิโลหรือมันมีน้อย ก็เดี๋ยวขอดูรายละเอียดให้เหมาะสมก่อนนะครับ ในระยะทางเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฟิกไป สี่ กิโลอย่างเดียวนะครับ ตามคำแนะนำของสมาชิก ส่วนเรื่องเวลาที่ต้องใช้หมดภายใน หก เดือนเนี่ย อันนี้จำเป็น แกบอกจำเป็นต้องใช้หมดภายใน
อืม
หก เดือน เพราะเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น และเป็นการกระตุ้นแบบครั้งใหญ่ เรื่องเวลาเนี่ยเราให้ความสำคัญมาก มีบางคนอยากให้ยกเลิกด้วยเรื่องของรัศมี สี่ กิโล ขอเรียนว่าเศรษฐกิจภูมิภาคต้องการกระตุ้น ถ้าคนที่มีถิ่นฐานจังหวัดใดก็ควรกลับไปใช้ที่นั่น ก็มีเวลา หก เดือนที่จะกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้อง ทำให้สถาบันครอบครัวแข็งแกร่งขึ้นนะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องรัศมี สี่ กิโลตามบัตรประชาชนก็คง คงเอาไว้ ยกเว้นบางจังหวัดที่ต้องมีการขยายจะดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ส่วนเรื่องค่าแรง
อืม
เพราะวันนี้มีคนพูดทวงเรื่องค่าแรงด้วย ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยถามกันมาเยอะ คุณเศรษฐาบอกก็เห็นสมควรว่าต้องปรับให้เร็ว ตั้งเป้าหมายแล้วว่าจะทำให้เศรษฐกิจโตเฉลี่ยปีละ
อา
ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด สี่ ปี และจะทำให้ค่าแรงขึ้นเป็น หกร้อย บาทต่อวัน ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน ต่อเดือนนะครับ แกยืนยันแบบนี้ ส่วนประเด็นเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนี่ก็พูดด้วยนะฮะ นะบอกว่า เรื่องของการ แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าจะไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสอง ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์จะดำรงไว้
อืม
นะฮะตามที่อาจจะมีสวบางคนเนี่ยเป็นห่วงเป็นใย นะซึ่งเข้าใจว่าตอนหลังเนี่ยพอคุณเศรษฐาชี้แจงเสร็จเนี่ยสวหลายคนก็ออกมาขึ้นยืนบอกขอบคุณที่ชี้แจงชัดเจนว่าจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง นะฮะ
อืม
เออ
ครับ
นี่
นี่ก็ หลายคนก็เฝ้ารอดูนะว่าคุณเศรษฐาจะตอบหรือเปล่า เพราะว่าหลังจากที่ เอ่อ หลังจากที่ตัวคุณเศรษฐาแถลงนโยบายเสร็จเนี่ย ก็ ก็นั่งฟังอยู่ พอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็บางส่วนก็ออกไปบ้าง ก็เข้าใจว่าคงไปรับฟังปัญหาอื่นๆด้วย คงไปเจอคนนู้นคนนี้ในสภาด้วย ก็เข้ามาเป็นช่วงๆ
อืม
ก็หลายคน เอ๊ะ คุณเศรษฐาจะตอบหรือเปล่า เพราะก็มีคำ ก็มีการวิ เอ่อ อภิปรายนะครับ หรือวิจารณ์นโยบายอยู่เป็นระยะ นะ ปรากฏสุดท้ายคุณเศรษฐาก็มาตอบจริงๆ
อืม
แต่ว่าถ้าดูจากสิ่งที่ตอบเนี่ย ก็คือตอบ ตอบหลายประเด็นที่ ที่คนอภิปรายมา แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกมากเท่าไหร่
ใช่
แต่โดยโครงหลักคือคุณเศรษฐามั่นใจบอกว่า เฮ้ย ทำได้หมดแหละ ทำได้หมด
อา
แต่ว่าในเชิงเนื้อหาเชิงรายละเอียดลงลึกเนี่ย ก็ยังไม่ได้แบบมีภาพชัดหรือกระบวนการชัดขนาดนั้น แล้วก็บางเรื่องก็บอกเดี๋ยวให้ ให้รัฐมนตรีมาเป็นคนตอบ
อืม
อ่า ซึ่งเข้าใจว่าเรื่องนึงก็เนี่ย เรื่อง wallet นี่แหละ สุดท้ายก็มอบหมายให้คุณจุลพันธ์มาตอบนะครับ
ใช่ๆ
และคุณจุลพันธ์ก็บอกว่า ยืนยันที่มาเงินเนี่ยไม่มีการกู้เพิ่ม ตามที่หลายคนหวั่นใจ ไม่มีกู้เพิ่ม เพราะว่าบางส่วนก่อนหน้านี้ตอนอภิปรายหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนี้ว่าจะกู้ไหม เพราะดูแล้วจาก กรอบการเงินที่มีอยู่เนี่ยมันน่าจะไม่พอนะ แต่คุณจุลพันธ์บอกว่าไม่มีกู้เพิ่มนะฮะ
อืม
ยังยืนยันว่าทำได้ แล้วก็บอกว่ายืนยันว่าบล็อกเชน โปร่งใสตรวจสอบได้ และจะใช้บล็อกเชน อ่า
อือฮึ
นี่ก็เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีจุลพันธ์นะครับรัฐมนตรีช่วยคลังก็มาตอบเพิ่ม
ครับ
วันนี้หลังจากที่คุณเศรษฐาได้ ได้อธิบายไป ได้มาตอบไป ก็ไล่ทีละประเด็น ทีประเด็น ทีประเด็นนะ สำหรับตัวคุณเศรษฐา อ่า
ใช่
เป็นไง ลีลาท่าทีนายกใหม่โอเคไหม
ก็ถ้าดูหน่วยก้านก็พอได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกครับคือต้องคือคนเนี่ยโอเคหน่วยก้านมันก็ส่วนหนึ่งแหละลีลามันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่า
อ่า
คนอยากเห็นความชัดเจนอะอยากฟังความชัดเจนอยู่เนาะรายละเอียดคือถ้าคุณเศรษฐามาตอบในสิ่งที่มันเขียนอยู่ในเอกสารที่หลุดออกมาเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์อะไร
อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยมัน
อืมคือ
ขยายความ
อยากทราบ
อามันต้องขยายความหรือมันต้องทำให้คนที่ฟังแล้วมันมันเก็ตอะ
อืม
แต่ถ้าถ้าตอบตอบบนเอกสารมันก็เท่านั้นน่ะครับมันก็เป็นกระบวนการพิธีไปอะไรเงี้ย
อืม คืออาจจะด้วยความที่ตัว ดิจิทัลวอลเลต เนี่ยมันเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลหนึ่งแหละ สอง เป็นนโยบายธงนำ เป็นนโยบายที่รัฐบาลเชื่อว่าจะเป็นนโยบายหลักที่เขาสามารถนำมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจ ได้ แล้วก็จะทำให้ประเทศไทยมันกลับมามีสถานภาพทางการเงินทางเศรษฐกิจที่มันกลับมาแข็งแรงอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือความสำคัญของนโยบาย แล้วเป็นสิ่งที่เพื่อไทยเขาก็โปรโมตและพูดมาตลอดใช่ไหม คือมันดูแล้วมันสำคัญน่ะ เป็นนโยบายหลักและสำคัญมาก แต่ว่าท้ายที่สุดพอถึงกระบวนการในการแถลงนโยบายเนี่ย ภายใต้ไอ้ความเป็นนโยบายหลักเนี่ย มันไม่ได้มีการแจกแจงรายละเอียดที่มันชัดเจนพอ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นที่มาของเงิน ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ยัง ที่จะใช้เนี่ย มันยังไม่ได้มีความชัดเจนในระดับที่ เอ่อ ทะลุปรุโปร่งทุกซอกทุกมุม ชนิดแบบว่าเอาล่ะ คนเห็นแล้วเชื่อได้ว่ามันจะทำได้จริง แต่มันยังไม่เห็นตรงนั้นไง
อ๋อ อา ฟังแล้วออก
เออมัน มัน เออ มันก็เลยทำให้ประชาชนหรือว่าคนที่ฟังแม้กระทั่งว่าตัวสสตัวสวหลายคนที่ฟังเนี่ยก็รู้สึกว่า อ้าว นี่คุณจะทำ มันเป็นนโยบายหลักของคุณนะ คุณก็พูดเอง แต่ว่าทำไมมันยังไม่มีความชัดเจนในแง่ของกระบวนการเลย เขาก็เลยสงสัยและตั้งข้อสังเกตตรงนั้น ผมว่าเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้วันนี้คนมันสงสัยเยอะ เพราะคุณพูดเองว่ามันสำคัญ แต่ในเชิงรายละเอียดมัน มันไม่เห็นเลยอะ
อืม
เออ
ใช่ไหม
มันไม่เห็น แต่ก็อาจเขา
คือ
เขา ในมุมหนึ่งเขาอาจจะพูดได้ว่า เออ ยัง ยังไม่ได้ เขาจะเริ่มทำปีหน้า จะใช้ปีหน้า ก็เลยเดี๋ยวอยู่ระหว่างการศึกษาอยู่
อา คือในมุมหนึ่งเนี่ย
หรือเปล่า
หลักการเนี่ย หลักการเนี่ยมันชัด ใช่ไหมล่ะ หลักการเพื่อไทยเขาเขาชัดอยู่แล้วว่าเขาแจก
อาใช่ งานชัด
หนึ่งหมื่น ผ่าน Blockchain แต่ว่าไอ้กระบวนการได้มาซึ่งหลักการเนี่ย
อืม
มันไม่ชัด
ใช่ ใช่ และที่สำคัญคุณเล็ก
<chuckles>
อีกประการหนึ่งคือมันเป็นนโยบายที่มันใช้เงินเยอะไง
เออ
มันใช้เยอะ คือ หนึ่ง จำนวนเงินที่จะมาใช้มันเยอะ แล้วคนก็สงสัยว่าจะเอาเงินมาจากไหนมาซัปพอร์ตส่วนนี้ สอง คือด้วยด้วยตัวแพลตฟอร์มอีกล่ะ
อืม
ที่จะแจกกันเนี่ย อืม ที่ผ่านมามันก็อาจจะมีปัญหาหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่มันอาจจะมีช่องเปิดให้มันรั่วไหลมาเนี่ย
อา
แล้วจะทำยังไงให้มันไม่รั่วไหล
คือเรา
ใช่ไหมล่ะ คนก็คือสงสัยไง มันก็เลยเกิดคำถาม แล้วพอมันไม่มีอะไรที่ชัดเจนอะ คนก็รู้สึกว่า อ้าว แล้ว
ครับ
เราจะเชื่อได้ไหมว่าจะทำได้จริง อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นปกตินะของ ของ ของความสงสัยของคนน่ะ เมื่อ เมื่อมันไม่เคลียร์ก็เกิดความสงสัย
ขายได้ไม่
แต่โอเค
เออ
ให้เวลาเขาหน่อย เพราะเขาเพิ่งเริ่มมา
ครับ ก็
อืม
มีเวลานี่แหละครับ เนี่ยผมเชื่อว่า สองสาม เดือนจากนี้ไปคุณเศรษฐา แล้วก็คุณหญิงจุลพันธ์ รัฐมนตรีช่วยคลัง ก็คงจะต้องตอบคำถามทั้งประชาชน
โอ้ งานหนักๆอืม
ทั้งสื่อไปเนี่ย จนกว่าจะเคลียร์ล่ะครับ ก็คง ถ้าเคลียร์เมื่อไหร่ก็
อืม
ก็ไม่ต้องมีใครถามแค่นั้นเอง ก็ต้องรีบทำการบ้าน
อืม งานหนักงานหนัก
อืม
ครับ
ครับ
อะ ก็เพื่อความเป็นธรรมให้เวลาเขาสักนิด แต่ก็แน่นอนแหละครับ ยิ่งเนิ่นนานไปความกดดันก็จะยิ่งเยอะ คำถามก็จะยิ่งเยอะ ถ้าท่านยังไม่เคลียร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมก็คิดว่าเขาคงรู้กันอยู่แล้วแหละ เนาะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ